ตำหนักไทรนะครับ
และนี่คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเจ็ดคน ประเภททั่วไปหญิงครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมตำหนักไทรแชมป์เก่าครับ พบกับทีมบ้านตาเสร็จครับ นักกีฬาลงสู่สนามแล้วขอเสียงปรบหมายเลขยี่สิบดุสิตาชัยทองหมายเลขหนึ่งประภัสสรอุปสุขหมายเลขเจ็ดพัชราพรชัยทองหมายเลขสิบสามวิภาวดีชัยทองหมายเลขสิบเขมรัตน์อุดมหมายเลขสิบ มณพรคำเชื้อหมายเลขสิบเอ็ดดาลินทิลาดีหมายเลขสิบสามเนตรนภาอุปสุขหมาย อุปภานะครับขออภัยหมายเลขสี่จินทรรัตน์พุทธาหมายเลขสิบห้านิธินันท์พานจันทร์หมายเลขสี่พิมพิกาอินทิเดช ผู้สอนครับอนุสรณ์บุญเฟือง และก่อนลงแข่งนะครับทางตาเสร็จนี้มีอัดฉีดมาแล้ว
ชาวตำบลบักดองที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ช่วงบ่าย แดด ไม่ร้อนนะครับช่วงนี้พี่น้องเราก็มาชมมาเชียร์ฟุตบอล เจ็ดคนทั้งสองสนามโดยเฉพาะสนามหญิงทั่วไป ครับเป็น ฟุตบอลสวยงาม มีความสนุกในเกม คู่โดยเฉพาะฟุตบอลชายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นคู่ ระหว่างบ้านตระกูลชัยจะพบกับบักดองตะวันตก กรรมการตัดสินได้รับเกียรติจาก มาจากวิทยาลัยกีฬา จังหวัดศรีสะเกษ มาตัดสินชะตาทั้งสอง ทีมในวันนี้
ขอบคุณทางท่านนายกโบวันโบวันพัฒน์ลูกคำนะครับที่ได้มาให้กำลังใจนักกีฬา ทุกทีมนะครับ เริ่มแล้วครับเกมการแข่งขันของทางฟุตบอลหญิงครับ ตาเสร็จนี่มีอัดฉีดมาเพิ่มเติมนะครับถ้าตาเสร็จชนะนี่รับไปเลยครับ สองพัน บาทจากพี่บัญชาแก้วบุตรดีครับนี่ฮะอัดฉีดไปเองเลยฮะถ้าชนะเอาไปเลย สองพัน บาทครับแบบนี้ แล้วก็ยังได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับจากตำหนักไทร เข้าที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ จะแพ้จะชนะนี่ตำหนักไทรยังไงก็ที่หนึ่งนะครับ และก็ตำหนักไทรครับอัดฉีดมาแล้วครับจากแม่จ๋าครับลูกละสองร้อยบาท โอ้ยิงทั้งห้าลูกก็ได้พันหนึ่งฮะ เฮ้ย ของทางผู้เล่น สี่สิบปีชายครับบอลตะวันตกครับหมายเลขหนึ่งธีราจิตโสหมายเลขเจ็ดการเกตสอดแก้วหมายเลขสิบแปดสุทินสิริปลังหมายเลขสามสิบสามสีทองแสนแสงหมายเลขยี่สิบห้าเสาวนิชทิพสุข หมายเลขหกสิบแปดจำรูนชัยทองหมายเลขเจ็ดสิบสองจารุยศ คงวันหมายเลขสี่สิบเก้า วชิรวิทย์มณีไม่มีหมายเลขครับคำหนึ่งดาบด้วยไม่มีหมายเลขครับเทพนิมิตศรีนรงค์หมายเลขสามสิบเอ็ดพักพลบุญเฟืองหมายเลขสี่สิบหกเทียนวรรณาหมายเลขสามแปดสิบสามครับสุรพลสารพันธ์ไม่มีหมายเลขครับณัฐพลชาจันทร์และ โรเบิร์ตครับ เอาละครับหมายเลข หมายเลขสามครับผมณภัสวรรณบัวผันนะ ศูนย์หน้าของทางตาเจ็ดครับ ยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับออกนำทางแชมป์เก่าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ โอ้โห
หวยแน่แน่นอนจริงเว้ย
ด้วยการอัดฉีดครับจำนวนเงินถึง สามพัน บาทครับแบบนี้ถ้าชนะรับ สามพัน บาทครับตาเจ็ด เรียกว่ามีแรงขึ้นตั้งแต่ต้นเกมครับออกนำไปแล้วครับ แต่แชมป์เก่านี่ประมาทไม่ได้ครับและประสบการณ์ของแชมป์เก่าครับเรียกว่ามีทีเด็ดแน่นอน แม้ว่าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งในสายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีครับ จะชนะแดงได้แชมป์แบบไร้พ่ายนะฮะ หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากครับสำหรับปีนี้แล้วเปิดก็ได้แล้วจังหวะนี้ก็
อันค่า
โอ้โหเกิดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตู แหมเรียกว่าได้เสียวนะครับผัดกันลุกผัดกันรับครับแหม เรียกว่าใครที่มีความดันโรคหัวใจต่างๆนะครับ อาจจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเกมมันตื่นเต้นนะ ตาเสร็จอยู่ที่หมายเลขสามเดี๋ยวดูเปลี่ยนตามไปโดยหมายเลขสิบหมายเลขสิบ บอลสุดท้ายยังสกัดเอาไว้ได้ยังได้เป็นบอลของทางตาเสร็จอ้าวเสียบอลไปให้กับทาง
จะใช้ที่ก้น
ทางซ้ายครับหมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ฟุตบอล โค้ชวะ
ไต่ทีมเส้นไปกระชากไปแล้วหมายเลขสิบเอ็ดครับความคล่องตัวนี้ความเร็วนี้หลบไปสอง ได้ไหมหลบไปสองมองหาเพื่อนแล้วจะส่งแต่ว่าไม่ผ่านครับผู้เล่นของทาง เปิดกลับมาได้แล้วว่ายังไงแถวสองยิงลูกนี้ก็ไม่ถึงกรอบครับ ตั้งเตะขึ้นมาให้กับหมายสิบสามสิบสามเอาบอลลง แต่ล็อกลงไป รูปร่างชุดดีคู่ขี้ครับสำหรับคู่นี้ ทำไปได้ ลูกแรกนะครับยิงเข้าได้ ถูกไปใส่ชนะประตูของ ตำหนักไทร ไหลบอลมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในเวลาแรกครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อด้านนอกนะครับ อ่าใช้กรอบเล็กด้านในเนาะ มีการเตะส่งจากหน้าประตูครับ เล่นใหม่ครับ เราตะวันตกเล่นบิวอัพสั้นขึ้นมาที่หมายเลขเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองมองหาเพื่อน แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าจบด้วยสกอร์นี้นี่ตระกูลชัยจะขึ้นเป็นที่หนึ่งในสายทันทีครับส่วนบัตรรองตะวันตกจะอยู่ที่สองของสาย แต่ถ้าบัตรรองตะวันตกสามารถชนะได้จะ เป็นอันดับหนึ่งทันทีครับมีเจ็ดคะแนน ตระกูลชัยขอแค่เสมอครับก็เข้าเป็นที่หนึ่งแล้วนะ ตรงนี้ก็รับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันไปก่อนครับ
หนักใสจะได้เป็นฝ่ายเล่นลูกก่อนครับ โยนขึ้นมาลูกนี้ ได้บอล ไปแล้วครับเบอร์สิบสาม ถึงตำหนักไส้ตำหนักไส้เบอร์สิบแต่ออกไปทางฝั่งขวาลูกนี้เบอร์เอ็ดออกยิงลูกนี้ เข้าข้างประตูไปครับ ตาเสร็จจะได้เล่นลูกออกจากหน้าประตูอีกครั้ง โยนขึ้นมากลางประตูถึงเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามแตะมาถึงเบอร์สิบสี่ เข้าทาง ตำหนักไส้เบอร์แปดล็อกลูกนี้ตาเสร็จเคลียร์เข้ามากลางสนาม ถึงเบอร์เก้าของตาเสร็จตาเสร็จล็อกออกไปทางข้างเป็นบอลของตำหนักไส้เบอร์สิบเอ็ดล็อกลูกนี้ยังติดกับ เบอร์แปด เบียดมาลูกนี้ เพื่อทำประตูแรกของตาเสร็จครับ เปิดฟรีคิกลูกนี้ เปิดยาวมาลูกนี้ อยู่สองคนครับแต่ นะครับตอนนี้อัดฉีดยังกันเป็นครับ ตาเสร็จยังเหมือนเดิมครับชนะ รับครับ ตำหนักไซบุกลูกนี้ตัดกลับมาที่เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองล็อกลูกนี้ยังติดเบอร์ห้าลูกนี้ฟาว ลูกเข้าข้างหลังครับ ตำหนักไซก็ยังเหมือนเดิมครับ ฉีดลูกละ พันสองร้อยบาท มาลุ้นว่าจะได้อีกลูกหรือไม่ ยิงไปลูกนี้ติดกำแพง ตำหนักไซมองลูกนี้เปิดเข้ามา เบอร์สิบสาม เบอร์สองตำหนักไซสกัดออกมา เบอร์แปดยิงไปลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูง่ายๆครับผู้รักษาประตูโยนขึ้นมาติดเบอร์เก้าของตาเซน เบอร์เก้ายังได้บอลมาที่เบอร์สองเบอร์สองแตะไปลูกนี้เบอร์แปดยัง แตะหลบได้ลูกนี้เบอร์แปดมองว่ายิงลูกนี้ ตาเซนเล่นสั้นๆตรงนี้ครับโยนเข้ามาหน้าประตูโอ้หลุดมาหมดครับลูกนี้ ใส่ทุ่มมาติดเบอร์เก้าตรงนี้ยิงลูกนี้ บอล พุ่งออกข้างไป
โดนเตะ
ชมเกมมาต่อครับ ใส่เป็นฝ่ายได้ทุ่ม ใส่เบอร์สิบสาม ทุ่มมาหน้าตรงนี้แต่ติดเบอร์เก้าของเกษตรเกษตรแต่กลับมาเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามล็อกไปลูกนี้ยิงลูกนี้ เข้าสองผู้รักษาประตู ประตูโยนมากลางสนาม ติดเบอร์หกของเกษตร บอลของตำหนักไซ ใส่แตะมาลูกนี้ ติดตาเสร็จตาเสร็จได้บอลมาที่เบอร์สิบสามสี่ต่อสองลูกนี้ แนวรับของ ตำหนักไซยังสกัดบอลไม่ได้เป็นเบอร์สอง เสร็จทุ่มมาที่เบอร์สอง เบอร์สองตัดไปเบอร์ ถึงเบอร์สิบสามล็อกลูกนี้ไปถึงเบอร์สามหลุดเร็วนะล็อกลูกนี้เข้าซ้าย เจอแนวรับของ ใส่สกัดยังอยู่ที่เบอร์สามเบอร์สามล็อกลูกนี้
ไปไป
บอลมันจะทุ่มยาวไปตรงนี้ถึงเลยครับ ไปเบอร์แปดวิ่งไปเอาลูกนี้ ล็อกบอลมาที่เบอร์สามเบอร์สามต้องลงคนเดียว
ไม่ไม่ไม่
หาไปครับ
ไม่
ใส่ยังได้บอลอยู่ที่หน้าประตู
ใส่รุ่ง
เป็นบอลของเกษตรเกษตรแตะมา
เอาเลยเลยเลยโอ้ยมันเปลี่ยนเว้ยจะเข้าอยู่แล้ว
ยิงขึ้นนำ ดอนตะวันตกไปแล้ว สองประตูต่อศูนย์
ชมทางฝั่งนี้ต่อครับ
ตอนนี้ผัดกันลุกผัดกันรับครับ เกมมันเลยทีเดียวครับตอนนี้ สกอร์ก็ยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง